เฮ้ย คือมีจักจั่นเลย <laughs> สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC เบิดทุกคน
สวัสดีพ่อพี่น้อง
<laughs> โอ้ มีผักหวานเลย
จันก็มีนะเฮ็ดยังไงอันนี้มีขีดเท่าไหร่เนี่ย
อ้าว
ขีด20,000
เฮ็ดเพื่องเด้ ขีดละ10โลละแสน
เอาขีดไปให้ยายป่นก่อน
ออกมาก่อนเฮ้ยเขายังสิออกมาข้างนี้อยู่
ปลาชีหอย
หอย อันนี้เป็นตลาดสามัคคีใส่พี่น้องเครื่องกิน ของอยากบ่อึดบ่อยาก ปลาเค็งปลาเค็ง นี่เฮ้ย สลัดแก้วตัวนะสตรอเบอรี่15,000ดอกผักติ้วมาแล้ว เป็นไง หากะมาทำอิฐบ่นี่เฮ้ย ป้าอีหยังวะ โลเท่าใด โล200,000ของแท้พี่น้อง ของแซ่บปลาสะอีเฮ้ยแซ่บใด แล้วมันหักแพงได้โล200,000
น้ำเป็นน้ำไม้กับทด เออนี่น้ำใหม่ โล40
เฮ้ยมะเขือยาวกับมี
แน่แซ่บนะแท้นี่
โอ้ยสะออนผักเด้ ยาวเด้อเฮ้ยยาวพุ่น อันนี้ขายถุงจังไดนี่
20,000
ถุง20,000มีสีเดียวนี่วะ
นี่สีเขียวหมู
สีเขียว
สีเขียวค่ะมันหักเป็นทงน้อยทง10,000
โอ้
20ก็คือกัน
ของหวาน ปลาทูหน้างอคอหัก
อันยังกับปุ่นเขาแซ่บๆเลยนะ คุณเข่าใหม่ๆเลย
ข้าวปุ้นแป้ง
ใจเห็นเอาได้
ข้าวปุ้นแป้งข้าวปุ้นขาวปนกัน นี่เฮ้ยคันแม่นเฮาอยากมาจอดรถอยู่ร้านนี่ก็ได้ คิวมันมีคิวเด้
ออกมา3 โลครึ่ง
โอ้ ปลา คืองามแท้
ในถุงมีออกซี่บ่เนี่ย
มะม่วงคือสุกเลย อันนี้ขายเนี่ยใด
อันน่ะสิ
เออ อันนี้ด้วยจ้ะ
กำที่หา
เออเฮ้ยเธอกำ15นี่เฮ้ยหมากกระเจี๊ยบ
เอาโลดแซ่บกระเจี๊ยบที่ประโยชน์
เขาเห็ดแนวใดกิน
ไปลวกกินไปแก้
ลวกก็ได้กินสดก็ได้ยาย
เออ อันนี้ไร มัดเท่าใดนี่
5,000 บ่ได้แพง
มัด 5,000 จะปลูกเองบ่ จะปลูกเองบ่
แบบป้าเขาปลูก
เออ อ่อนเลยยาย
ยังอ่อน บ่ได้แก่ อ่อนเก็บคู่มื้อ ถ้ามันแก่ป้าอยู่เฮือน พักเฮือนที่
ลวกกินกับป่นบ่
แม่น มีประโยชน์
สามมัด 10 ได้อยู่บ่
ลำไส้บ่ได้
อยากกินอยู่ อยาก
เฮ้ย ขีดละ 15
อันนี้ขีดละ 15 15,000 บ่
แม่ ข้าวโพด ข้าวโพดต้มแบบนี้จะคล้ายๆ อยู่ไทยเนาะ
ข้าวโพดพันธุ์
นี่ผักรวมเถอะ เนี่ยแคบหมูตัวหมักนะ
เสียวฟันเรากินบ่ได้
ซื้อของสด ฮะ เธอมาเลาะทำที่เธอ นี่เลย ปลาตายราคาถืกอยู่ดอก โลเท่าไหร่ 48 ปลาตาย ถ้าเป็น 50 เธอมาเบิ่งอาหารทะเลนี่ นี่ห้านนี่แหละ เคยมาซื้อกับเอื้อยผัด โอ้เฮ้ย ยังสดอยู่เด้อเฮ้ย 130,000 135,000 โอ้ เกิดกินของใส่โคตรว่าหลาย หลายอีหลีหรอ มะม่วงโลเท่าใด 25 พวกผลไม้ หมากไม้รวมมันอยู่ทางใดเฮ้ย ตกลงตัวสิเอาเห็ดขอนขาวหรือเห็ดดำ ปนกัน ตัวนี้ขีดละ 10 ตัวนี้ขีดละ 10 ตัวนั้นขีดละ 15
ตัวนี้ขีด ติดตัวนี้ก่อน ติดตัวนี้
เอาอยู่บ่ คันบ่เอาเลยอันนั้น ปรุงก่อนก็ได้ติเฮ้ย มันหนักนะ
เอ็งยังเปียกนะ
โลไหน ไปย่างทั้งบุญลูก ชื่อหมาก
นี่เด้ผักติ๋วกับป่งเลย
บ่ ในเฮือนบ่ได้อึดยายป่งบ่แห้งเลย
อ่ะ อย่าเอาไรตัวมันบานนะ เอาตัวมันจุ่มเนี่ย
บานมันจังได้หลาย ติดดู
มาฮอดเฮือนพี่น้อง มาฮอดเฮือนแบบเหงาๆ เศร้าๆ เดินทางมาดีๆ บัดสิเป็นบ่ยาก ควายแล่นออกมาลัด รถหมุนแอบแงบ จักสิเสียเงินเท่าใดอีก บ่มีเงินแฮงก็เป็นใส่อิหยังก็ได้ ซวยคักซวยแน่ ซวยซ้ำซวยซ้อน โอ้ ไปเคาะจักสิเบิดเท่าใดแล้วพี่น้องเอ้ย 2-3 พัน บ่จัก แล่นออกมาควาย แล่นมาแต่ แล่นทางดำพี่น้องเอ้ย ควายบัดโผล่ออกมาใส่ ไคแต่บ่ตาย ไคแต่บ่รถตกคลอง เมื่อย เมื่อยใจ เบิดแนวหนึ่งเด้อแนวหนึ่ง เดือนก่อนบัดโทรศัพท์ตกน้ำตาย บัดนี้บัดมาอันนี้อีกเลย มันสิเอาจนเบิด มูลเบิดมังพู้นบ่เนาะ ชีวิตโชคชะตาวาสนานี่ เบิดแนวหนึ่งเด้อแนวหนึ่ง ตะกี้บัดคนเจ็บคนโซ คนไข้แน่ บัดมาเป็นสิ่งของบัดนี้ จังแซ่มันสิฮอดดวงชะตาวาสนาได้พลัดพรากเฮือน พลัดพรากบ้านพี่น้องเอ้ย ได้ไปหาเงินทำงานแล้วแหละ ก็สิไป ได้ไปทำงานนำยายทองแล้ว สิได้ไปกรุงเทพฯ คือกันเลยเฮ้ย หาเงินก่อน หาเงินอยู่บ้านเฮาบ่รอดแล้ว
ยกได้ดอกบุญคักเลย
กับข้าวได้นะลูก กับข้าวมีลอดช่องแน่ ลอดช่องป้าเมาสั่งสิเอามาใส่พาข้าวอีซัง เฮือนดี เมื่อยเมื่อยเมื่อย ควายน่ะก็อยู่ดีๆได้ ออกมาโปลูปลูมาใส่ เบรกจะบ่ทันพี่น้องเบรกก็จน รถดับกับบ่อน รถแล่นอยู่ทางดำมันก็สิไวแน่แล้วเนาะ 50-60พู้นแหล้วพี่น้องเลย เห็นโปโวมาใส่เบรกก็บ่อยากทันแล้วบัดนี้ คาเสียนเลี้ยวออกบัด มีรถ สวนกัน